แล้วกู หนักแล้วไอ้สัตว์ ว่าง ว่างเฉยๆมาขับรถเล่น เออ อ๋อ คุณ กูก็เหี้ยแล้วหน้าแก่กว่าพ่อกูอีกไอ้สัตว์ อ๋อคนนู้น ฮัลโหลคุณ อุ้ยไอ้กี้
มันทำอะไร
ไอ้มาหาคุณไง มาหาคุณ
เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ตายมั้ง
ใครคุณอะ
ใช่โดดแล้วตาย
อ้าว
ทำไงจะแหกออกมานี่แป๊บเดียวนะ
ไม่ มาหาเฉยๆอยากได้ยินเสียง
พี่แต่
เออว่าไงตรงที่โดดอะ
พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงที่โดดอะตรงที่โดดไอ้รับคนอะมาดิเข้ามา
อ๋อพี่อยู่ข้างในคุกเหรอ
เอออยู่ในคุกเออแล้วนึง
โอเคพี่
ขัดเวลามากเลยแล้วคุณไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมโดนข้อหาหลบหนี
ไปจกมา
ไปจกอะไรอะ
ปูนไง
อ๋อไปกับใครคุณไปกับใครมา
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ใช่หรอขับรถเป็นด้วยเหรอเราอะ
ขับเป็นจะโดนจับไหมเนี่ย
<laughs> หรือว่าจะให้
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้จกเป็นแล้วนะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่
ทำเป็นแล้วเหรอ
ทำเป็นแล้วครับ
อ่ะอย่างนี้ก็ไม่ต้องให้เซิร์กไปคอยช่วยแล้วดิคุณ
ใช่ไปคนเดียวได้ละ
โอ้โห เอาเซิร์กก็อยากไปด้วยแต่เซิร์กวันนี้ลุงเซิร์กมา
ไม่ว่างเหรอไม่เบลก็ไม่ว่างเหมือนกัน
โอ้โหทำไมอ่ะทำไมคุณไม่ว่าง
ทำงานไง
ทำงานจกปูนน่ะเหรอ
ใช่
ไอเบล387เอ้ยไม่ใช่ไอเบลไอเจ โอเคเนี่ยขนาดเรียกชื่อน้องยังเป็นชื่อคุณเลยอะคิดถึงแค่ไหนอะคิดเอาดิ ดูดิคิดถึงมากเลยอะ เฮ้ยคุณแต่คุณจะขาดเราไปไม่ได้นะคุณจะทำเองทุกอย่างไม่ได้นะคุณจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะคุณเป็นผู้หญิงนะเว้ย
ไม่แล้วคุณทำอะไรได้บ้างอะ
โอ้โหทำได้หลายอย่างเลยอะจะเอาอะไรอะ ฮะ
พูดได้เหรอ
ไม่ได้มั้งเด็กดูเยอะ
อ๋อ เราดูไม่มีการไม่มีงานทำเลยนะดูว่างอะ
เอ้า ก็ใช้ชีวิตอย่างเดียวโตมาเพื่อเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตคุณ แบบดูแบบไร้สาระไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆอ่ะ เอางี้ไหมเอางี้ไหมเอางี้ไหม
หึ
นี่ก็เบื่อเหมือนกันในการมีชีวิตแบบเนี้ย มาเป็นแฟนเติร์กปะล่ะเติร์กเผื่อจะได้ไปใช้ชีวิตกับคุณ
ไม่เอาอะ
โอ้โห ไม่คิดเลยเหรอ ฮะ
ไม่เอาอะ
ไม่คิดนิดนึงเหรอ
ไม่อะ
เดี๋ยวแป๊บนึงรถเสียงดังเกิน แล้วโอ้โห ความหวานวันนั้นเราไปไหนหมดล่ะ
มันนานแล้วครับมันลืมแล้วอะ
โอ้โห ผู้หญิงยุคใหม่อ่ะเนอะ
คุณเบรกกิ้งอะคุณไม่ต่อสตอรี่อะ
เราต่อทุกวันนะแต่ไม่ใช่ story IC นะ OC ล้วนเลยนะเราต่อทุกวันนะไม่เคยขาดเลยนะคุณ
กับใครอะคุณต่อกับใครอะ
ก็คุณไงเนี่ยรูปยังมีอยู่เลยเนี่ยในเบอร์เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะ หรือต้อง
รูปอะไร
ส่งไปย้ำด้วยอ่ะเนี่ย
รูปอะไรไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์
ยัง หรือจะให้ตะแคปแล้วก็ส่งไปแล้วต่อนะเราไม่เคยขาดแล้วก็ไม่เคยเลยนะ อ๋อแต่นี่คือพูดถึงหลังเหตุการณ์เคนเหลืองใช่ไหม
เอาไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์นั้นหรอ
เอาเหรออ๋อก็นึกว่าตอนนี้งงไง
อะไรงงอะไรเนี่ยหนักนะอาการอะ
ไม่ด่า ไม่ก็ดีไงก็คิดถึงอยู่ดีคิดถึงอยู่ก็เลยมาหานี่ไง
ต้องขอบคุณไหม
ไม่ต้องขอบคุณก็อยากมาเยี่ยมเฉยๆก็คุณติดเนี่ยเราเข้า
คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงเหมือนกัน
โอ้โห เอางี้เลยอ่ะ ถอดรองเท้าเลย
ทำไม
ร้อน โอ้โหเสื้อผ้าถอดได้ไหมเนี่ยร้อน เมื่อกี้ยังปากแข็งอยู่เลยอ่ะแล้วว่าแต่น้องๆไปไหนแล้วอ่ะน้องๆอ่ะ
พาวเหรอ
ใช่
เออแคท
เออเหรออ่ะแล้วไม่พาไปจกปูนด้วยล่ะคุณอ่ะ
ก็มาด้วยกันนะแต่แคท
อ๋อ แล้วเรื่องบัญชีคู่รักว่าไงเนี่ย
มันต้องทำไงอะ
แต่งงานไงแต่งงานเถอะแต่แป๊บนึงมีอีโมจิอยู่ หาไม่เจออ่ะงั้นเดี๋ยวไปเตรียมความพร้อมมารอบหน้ากันวันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยแต่ เราไม่มีอีโมจิหรอกเรามีแต่ ช่อกุหลาบช่อใหญ่ให้คุณอ่ะนี่เป็นไง ถึงคนจะเลวแต่เราก็จะจีบ
อะไรนะ
ถึงคุณอ่ะ พี่แหลมวันนี้พี่ก็ทำงานเหนื่อยหน่อยนะร้องเพลงเหนื่อยหน่อย เหี้ยอะไรสัตว์เท่าเหี้ยอะไรมึงก็แค่ออกเขาไปหาเขานอกคุกเด็กโง่ ไปเอ้ย มึงก็ไปคุยต่อหน้าคุกดี โง่จริง จะไปยากอะไรวะ ไม่มี breaking ครับ ยุครุ่นนี้ breaking สตอรี่เลยครับไม่มีครับผมไม่มีนะไม่มีนะ take เดียวผ่าน เป็นไง ไอ้น้อง ออกธรรมดา มันไม่เท่ ต้องออกแบบนี้
ครับ500 ล้านบาท
โอ้โห อย่าบอกนะว่า
ครับ
เขาออกมาปุ๊บ เขาไปเลยอ่ะ คน โอเค ว่าไงครับ
อะไรนะเมื่อกี้อะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อ๋อไม่ได้พูดอะไรครับไม่ได้พูดอะไร
ครับ
ครับผม อ้าว เขาออกมาแล้วเขาไปไหนวะนะ เฮ้ยผมมานานเกินแล้วเดี๋ยวตาแก่เขาไอ้นี่จะต้องไปบ้าน สร้างเหตุการณ์ พยานหลักฐานก่อน อ่ะเขาไปไหนวะเขาแคสเหรอ อ๋อเหรอเขาแคสเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปสร้างพยานหลักฐานที่บ้านก่อนไปอยู่บ้าน อ๋อเขาไม่มีโทรศัพท์ โอ้โหเขาทิ้งกูไปแล้วสัตว์ โอ้ my god